ครับต่อไปนี้เป็นอุบัติเหตุของการเจียระไนนะครับ
โอ้ย โอ้ยเข้าตาโอ้ยเจ็บ โอ้ย เข้าตา
ครับการเจียระไนโดยไม่ใช้แว่น ทำให้เศษเจียระไนเข้าตาได้นะครับ วิธีการป้องกันนะครับ คือการใส่แว่นนะครับ
เท่มาก สุดยอดเลยครับ
ครับต่อไปนี้เป็นอุบัติเหตุจากการทำน้ำมันหกเลอะเทอะนะครับ
โอ้น้ำมัน หล่อลื่นอ่ะ โอ้ยเจ็บ
ต่อไปเป็นวิธีการป้องกันนะครับ
โอ้น้ำมันเดี๋ยวก็หล่อลื่นอีกหรอกทำยังไงดีเนี่ย ทำไงดี ใช้ที่ได้สิเพื่อน โอ้ เอาเลย โอ้เยี่ยมจริงๆแบบนี้กันลื่นได้ ยอดมาก
ครับต่อไปนี้เป็นอุบัติเหตุจากงานเชื่อมนะครับ แสงจากงานเชื่อมทำให้เราปวดตาได้นะครับ การป้องกันนะครับโดยการใช้หน้ากาก
โอ้บักเสียงน้อยออกเดินตีนเปล่าตีนเปลือยจะไปโรงเรียน ครูบอกให้ภาคเพียรโตขึ้นได้เป็นละเจ้าคนนายคนเรียนเอาเรียนเข้าไปกอไก่ขอควายอย่าได้สับสน ข้อคนต้องอดทนลำบากลำบนแล้วก็ฮึดกันไปโอ้ โตลงตรงลงโตลงตรงลงไปชงแล้วเก็บหอยเก็บปูเก็บมาได้อะคอนตรงคอนตรงโตลงตรงลงโตลงตรง บักเสียงน้อยย่ำเดินแบกอิฐแบกปูนอยู่ในเมืองหลวง ความตั้งใจใหญ่หลวงสร้างบ้านแปลงเมืองให้ทันสมัยโอ้ฮึดเอาฮึดพวกเรายกแอกแบกเสาเอาช่วยกันไปข้อคนต้องอึดไว้เหงื่อหยดเท่าใดคงได้ดีเองดีเองเย้ โตลงตรงลงตรงลงไปชงแล้วเก็บหอยเก็บปูเก็บมาได้คอนกงกงกงคอนกงโตลงตรงลงโตลงตรง